สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Orient Star Modern Skeleton สี Limited Edition สีดำเรือนนี้กันนะครับ ในปีนี้นะครับก็เป็นปีที่ครบรอบ 10 ปีแล้วของการออกนาฬิการุ่น Modern Skeleton เรือนนี้ของ Orient Star นะครับ ซึ่งรุ่นนี้หลายๆคนก็อาจจะเรียกว่าเป็นรุ่นโจ๊กเกอร์นะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่หน้าตาเนี่ยมันจะมีส่วนคล้ายกับหน้าของพวกตัวตลกที่มันกำลังยิ้มให้เราอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับ โดยที่ปีนี้เนี่ยพอมีการครบรอบ 10 ปีเขาก็เลยออกสีใหม่ที่ผมว่าค่อนข้างจะดูแปลกตา แล้วก็เป็นสีที่ไม่ค่อยได้เห็นทั่วๆไปเท่าไหร่ในการออกนาฬิกามาของ Orient Star นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยคอลเลกชันนี้มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะ ผมเนี่ยก็เลือกอยู่นานมากนะครับว่าจะเอาสีอะไรดี เพราะว่ามันเป็นโทนที่ผมยังไม่ค่อยได้มีเลยสักเรือนนะครับ อย่างอีก 3 สีเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสีเงินเป็นหลัก แล้วก็มีการแจมตัว rose gold ตัวทองเข้ามา หรือว่าเป็นสีเงินล้วนไปเลย ซึ่งเป็นเฉดที่ค่อนข้างจะดูเรียบมากนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะเรียบไปหน่อยก็เลยอ่ะตัดสินใจว่าเลือกเอาแบบเป็น all black มาเลยแล้วกัน เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่เคยมีนาฬิกา all black แนวๆเนี้ยของทาง Orient Star เลยนะ ที่เป็นสายเหล็กด้วยเนี่ยยิ่งไม่มีเป็นกันใหญ่เลยนะครับ ก็มาลองดูกันว่าเรือนนี้มัน work ไหมนะ อันดับแรกนะครับตัวหน้าปัดเนี่ยก็จะมีการเล่นดีไซน์ที่มันก็ยังไม่ได้แตกต่างอะไรกับรุ่นโจ๊กเกอร์ปกตินะ ก็คือเอกลักษณ์ของโจ๊กเกอร์มันมาครบนะครับ ตัวดีไซน์ด้านในเนี่ยก็จะมีการโชว์ตัว balance spring ด้านซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่โตชัดเจนมาก ด้านล่างก็จะมีการเซาะร่องนะครับเป็นเส้นวิ่งโค้งๆแบบนี้ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่คนจะมองว่ามันเหมือนปากโจ๊กเกอร์นะครับ ตัวด้านซ้ายเนี่ยก็เหมือนเป็นตาซ้าย แล้วก็ตรง sub-dial ที่เป็นวินาทีเนี่ยก็เหมือนเป็นจมูกของโจ๊กเกอร์ สามเหลี่ยมด้านบนขวาเนี่ยก็เหมือนแบบเป็นตาโจ๊กเกอร์ที่กำลังเหมือนแบบขมิบตาอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้อาจจะมองว่าเป็นหมวกหรือเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะ ลักษณะเหมือนกับตัวตลกอยู่ แต่ว่าความเป็นตัวตลกความเป็นหน้าโจ๊กเกอร์จะไม่ชัดมากเท่ากับรุ่นก่อนๆนะ คือรุ่นที่แบบมันเป็นสีหรือว่ารุ่นสว่างเนี่ยมันจะค่อนข้างเห็นชัดมากกว่านี้เยอะนะครับ อันเนี้ยคือถ้าเกิดคนที่ไม่ค่อยชอบดีไซน์ของรุ่นแบบปกติที่มันดูเป็นโจ๊กเกอร์มากเกินไป หรือว่าไม่ได้ need ความเป็นหน้าตัวตลกมากขนาดนั้นไอ้ตัวหน้าสีดำล้วนแบบนี้มันจะลดทอนรายละเอียดของความเป็นโจ๊กเกอร์ลงไปเยอะประมาณนึงเลยนะครับ ก็ดูเรียบง่ายขึ้นเยอะ อันนี้ผมว่าโอเคนะ แล้วก็พวก marker หรือว่า detail ต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสีดำผสมสีเงินนะครับ จะไม่มีเฉดสีทองหรือว่าสี rose gold เข้ามาแจมนะ ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนน่าจะชอบนะครับ ตรงที่แบบมันเป็น monotone ไปเลย โดยที่บางส่วนเนี่ยมันก็จะแบบเป็นสีเทาๆติดแบบ gunmetal ประมาณนึงด้วยไม่ได้ดำล้วน แต่ว่าบางส่วนก็ดำเข้มขึ้นมา คือเรียกว่าก็ยังมีการไล่มิติการเล่นสีที่แบบมันมีความสว่างบ้างมืดบ้าง ไม่ได้แบบ monotone เรียบเกินไป ซึ่งตัวจริงเนี่ยดูดีกว่าในรูปเยอะนะครับ คือในรูปผมเห็นตอนแรกผมคิดว่าแบบมันมืดมากอ่ะ มันดูดำเกินไปจนแบบไม่ค่อยน่าสนใจเลย แต่อันเนี้ยตัวจริงเวลามาเล่นแสงเนี่ยมันสวยเลยนะ มันค่อนข้างจะดีกว่าที่คิดเยอะเลย ส่วนตัว finishing ทั้งหลายของตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยก็ทำมาได้แบบโอเคอยู่แล้วนะครับ Orient Star เนี่ยผมไม่ค่อยกังวลเรื่อง finishing การขัดเงาขัดด้าน การขัดเข็มของเขาเนี่ยคือแบบทำมาเนี้ยบมาก marker เนี่ยก็คมมากนะครับ คือแต่ละอันก็จะนูนขึ้นมานะ เหลี่ยมสันชัดเจนสุดๆ แล้วก็เข็มชั่วโมงเข็มนาที อันนี้มีรูมาให้ด้วยนะครับ แม้แต่ตรง power reserve indicator ด้านบนเนี่ยยังมีรูมาให้เลยนะครับเพื่อนๆ ผมว่าเป็นการใส่ใจ detail ที่ทำมาโอเคนะ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานของเรือนนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นตระกูล F6 F44 นะ สามารถหมุนขึ้นลานได้มือได้เลย จังหวะที่ขึ้นลานเนี่ยตัวเข็ม power reserve ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ สำรองพลังงานได้สูงสุด 50 ชั่วโมง แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลาได้เลยนะครับ อันนี้ใช้งานง่ายๆเลย ไม่มีช่องวันที่มาให้ แล้วก็ความคลาดเคลื่อนต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ-15 ถึงบวก 25 วินาทีนะครับ ถือว่าโอเคนะ ก็อยู่ในระดับเดียวกับพวกนาฬิกาญี่ปุ่นงบประมาณแบบ 3-4 หมื่นแถวๆนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของตัวเคสเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเคสที่เคลือบสีดำมาได้ดีมากนะ คือมันจะยังเห็นลวดลายด้านในของตัวเคสอยู่นะครับ ที่มันเป็นแบบคล้ายๆลาย satin finish แล้วก็ส่วนขัดเงาเนี่ยก็ยังเห็นความเงาของตัวเนื้อเหล็กได้ประมาณหนึ่งนะ ไม่ได้ทำให้แบบมันจมมากเกินไปนะครับ แล้วก็มันดูแบบทำให้นาฬิกามันคุมโทนเป็น all black มากๆ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยมีการสะท้อนแสงมาประมาณนึงนะครับ ยังไม่ได้ตัดเกลี้ยงมาก แต่ว่าหลายๆมุมก็อาจจะดูเคลียร์ดูชัดเจนดี อันนี้แล้วแต่มุมในการใส่นะ ถือว่ายังกลางๆแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้ตัดเทพอะไร ฝาหลังก็เปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ ตัวขอบๆก็ลมสีดำมาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีสเปคบอกไว้ ซึ่งเรือนนี้พอเป็น limited จะมีการ run number มาด้วยด้านบนตรงนี้นะครับ ผลิตมา 600 เรือนนะ ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับสำหรับ Orient Star ส่วนขนาดตัวเรือนอยู่ที่ประมาณ 41 มิล ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 12 มิล ส่วน lug to lug ถือว่าไม่กลางเลยนะครับ ประมาณ 48 มิลเท่านั้นนะครับ ส่วนน้ำหนักอันนี้เวอร์ชันผมตัดสายออกไปใช้งานแล้วนะ อยู่ที่ 130 กรัม ส่วนตัวสายเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะ คือปกติสาย Orient Star เนี่ยจะทำมาดีมากอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะขัดเงามาแล้วก็เหลี่ยมมุมสันเขาจะชัด แล้วก็การเล่นแสงอ่ะจะทำได้ดีมาก แต่พอเคลือบมันเป็นสีดำปั๊บเนี่ย ทีแรกกังวลเล็กน้อยเหมือนกันว่ามันจะดูหมองดูแบบเสียความเป็น Orient Star เสียความคมไปหรือเปล่า แต่เอาเข้าจริงนะครับเพื่อนๆ เล่นแสงดีเหมือนเดิมเลย คือผมแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่า เอ๊ะเขาทำได้ยังไงนะ ที่ทำให้แบบเวลาเอานิ้วกวาดไปแบบเนี้ย หรือว่าการหมุนไปเจอแสงบางมุมแบบเนี้ย มันประกายระยิบระยับดูมีความแวววาวมากๆนะครับ ทั้งๆที่แบบมันเป็นสีดำนะ ซึ่งแบบก็ต้องยอมรับในการขัดเงาเขาจริงๆนะครับ ที่ทำให้ texture เนี่ยมันสามารถแวววาวได้ขนาดนี้ ส่วนขัดด้านเนี่ยก็ยังเล่นแสงได้ดีเลยนะครับ อันนี้คนที่กังวลว่านาฬิกาสีดำมันจะดูมืดเกินไปหรือเปล่า มันจะแบบดูไม่ค่อยหรู เป็นนาฬิกาแนว Sport ดูทะมึนทะมึน ไอเนี้ยจะไม่เป็นแนวนั้นนะ มันจะแบบมีความประกายอยู่หลายส่วนเลย เอาอย่างหน้าปัดเนี่ยมันก็จะประกายที่หลัก marker ตัวเข็มนะครับ หรือว่าตัวขอบขอบของการขัดเงาด้านในมาของตัวเครื่องอย่างเงี้ย มันก็จะประกายเห็นชัดเจนอยู่นะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยมองไกลๆก็ยังดูมีความเดรส มีความเล่นแสงแวววาวอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้มืดจมเกินไปอ่ะ อันนี้ไม่ต้องห่วงแน่นอนนะครับ อ่ะ ขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะ ข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะครับ ผมก็ตัดสายออกไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็ยังให้เหลือตัดอีกแบบ 2-3 ข้อเลยนะครับ ถือว่าสายเผื่อมาดีนะ ตัว buckle ก็มี micro adjust มาให้ 3 รูนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ถือว่าใส่ใช้งานได้ง่ายเลย อยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกา สีดำที่ feeling ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เลย คือปกตินาฬิกาดำเนี่ยมันก็จะไม่ได้เล่นแสงอะไรเยอะมาก แล้วก็ไม่มีความแบบประกายเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยรู้สึกว่าเป็นนาฬิกาดำที่แวววาวดีมากๆนะ คือดำแต่รู้สึกถึงความเดรสของเรือนนี้ได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปจับเปลี่ยนเป็นสายหนังจระเข้สีดำๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันก็จะดูเดรสแล้วก็มีความ Sport ในตัวประมาณหนึ่งด้วย แต่ว่า lug size รุ่นพวกนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 21 มิลนะครับ อาจจะหาสายยากสักหน่อยนะ ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่ Orient Star เนี่ยอาจจะเป็นแบรนด์ที่ยังหาสายเปลี่ยนได้ไม่ได้สะดวกมากนะครับ เพราะว่า lug size เขาเนี่ยจะประหลาดนิดหน่อย แต่ว่าสายดำผมว่าก็โอเคนะ คือแบบมันก็ดูเท่ดีแล้วก็ไม่ค่อยพบค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ แต่แน่นอนปัญหาใหญ่ๆเลยที่จะใช้สายนี้นะครับก็คือมันจะเกิดพวกรอยขนแมวอะไรแบบนี้ได้ประมาณหนึ่งแล้วมันจะชัดประมาณหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดเป็นตัวเรือนสีเงินๆเนี่ยเวลามันมีรอยขนแมวใช่ไหมเวลามองปั๊บเนี่ยมันก็จะกลืนไปกับตัวเนื้อสายนะครับไม่ได้เห็นรอยชัดมาก ต้องเพ่งประมาณหนึ่งหรือว่าต้องแบบเป็นรอยที่ลึกมากๆ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่แบบมันเคลือบสีดำมาแบบนี้พอมันมีรอยนะครับ ถ้าเกิดมันลึกมากจนกินเนื้อโลหะด้านในเข้าไปอ่ะ มันก็จะเกิดรอยที่แบบมันเป็นประกายสีเงินขึ้นมานิดนึงนะครับ ดังนั้นความชัดของรอยเนี่ยมันก็จะเห็นได้มากกว่าตัวเรือนสีเงินนั่นเองนะ แต่มันก็ไม่ได้จะเป็นรอยได้ง่ายขนาดนั้น ถึงขนาดที่ว่าเอาอะไรแบบอ่อนๆนุ่มๆมาเช็ดเอาผ้าอย่างเงี้ยนะครับที่แบบมีฝุ่นเกาะนิดหน่อยมาเช็ดแล้วมันจะเกิดรอยเลย มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ มันก็ต้องแบบไปชนนู่นชนนี่ที่มันมีแรงประมาณหนึ่งนะดังนั้นในการใช้งานทั่วไปอ่ะมันก็พอจะได้ประมาณนึงอ่ะนะครับไม่ได้อ่อนแออะไรมากขนาดนั้น แต่สิ่งที่ต้องรู้ไว้ก่อนจริงๆเลยเนี่ยก็คือ สมมุติว่ามันเกิดรอยขึ้นแล้วจริงๆอ่ะมันไม่สามารถเอาไปขัดเงาได้นะครับเพื่อนๆไม่เหมือนกับตัวเรือนสีเงินนะตัวเรือน steel อ่ะพอเราขัดปั๊บเนี่ยเนื้อมันก็ยังเงินอยู่ก็ยังสามารถ restore กลับมาให้ใหม่ได้ แต่พวกตัวเรือนสีดำอันนี้เพื่อนๆต้องทำใจไว้นิดนึงนะครับว่าในอนาคตระยะยาวลองนึกภาพเพื่อนๆใส่เรือนเนี้ยประมาณสัก 10 ปี 20 ปีนะครับมันก็ต้องมีรอยเกิดขึ้นบ้างประมาณนึงแน่ๆนะครับผมไม่เชื่อว่า 10 ปี 20 ปีเนี่ยมันจะไม่มีรอยเลยนะถ้าเกิดแบบเอาไปใส่บ้างอ่ะดังนั้นในตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบหมองๆดูมีความเป็นรอยขึ้นมาเยอะประมาณนึงละซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเอาไป restore จริงๆเนี่ยอาจจะต้องเอาไปลอกสีเดิมแล้วก็ชุบสีใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งขั้นตอนจะยุ่งยากมากพอสมควรเลยนะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งของการที่นาฬิกาสีดำอ่ะมันอาจจะไม่ได้สะดวกมากเท่ากับนาฬิกาสีเงินนะในการใส่ใช้งานระยะยาวนะครับใครที่อยากจะใช้ก็ต้องลองคิดถึงจุดนี้กันนิดนึงด้วยว่าโอเคเรารับได้ไหมเราแบบมีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้ไหมหรือว่าอยากจะได้นาฬิกาที่แบบใส่ยาวๆจริงๆ restore ง่ายๆไม่ต้องดูแลอะไรเยอะหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยไปตัวสีเงินล้วนเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคกว่านะครับส่วนราคาของรุ่น Limited เนี่ยจะอยู่ที่ 45,000 บาทนะส่วนรุ่นปกติเนี่ยจะประมาณ 40,000 ถ้วนๆนะครับต่างกันประมาณหนึ่งประมาณ 5,000 บาทถือว่าก็โอเคยังไม่ได้กระโดดขึ้นมามากก็เป็นค่าชุบสีของเขานะครับแล้วก็เวลาซื้อจริงอ่ะมันจะมีส่วนลดอยู่ละก็ยังไงน่าจะซื้อได้ใน rate ราคาประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับต่ำ 40,000 แน่ๆใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ